เห็นรถขนไม้ไผ่ออกไปเต็มคันรถเลย6 ล้อ
อ่า
เต็มเลยค่ะ เฮ้ยปลูกไผ่นี่เหรอวะ
อ๋อก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาส
ก็เลยตัดสินใจเอายางออกแล้วก็ปลูกไผ่เลย
นั่นก็คือเมื่อ4 ปี 5 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้เรามาเยี่ยมสวนไผ่ป้าธนวันป้าวันป้านัท
ปนัด
ป้านัทชื่อจริงๆ
ดูป้าไม่น่าเรียกป้าเลย
จะ70แล้วค่ะ
ฮะ นี่จริงๆอ่ะ
จริงค่ะ
ถือว่าแข็งแรงนะ
ออกกำลังกายค่ะ
ทำอะไรทำไมโอ้
เดิน
อ๋อเกือบ70แล้วเนาะ
อีกตุลานี่ค่ะ
ถือว่าแข็งแรงนะทีนี้เอาย้อนกลับมาเรื่องไผ่อันนี้ปลูกไว้นานหรือยังครับลองดูสวนนี้นี่
โอ้กี่ปีแล้วล่ะ
4ได้ไหม
ปลูกทิ้ง4 ปีแล้วปลูกทิ้งปลูกขว้าง
ประมาณ 4ปีนะครับมี วลีหนึ่งซึ่งมีคนดูแล้วเขาก็ติดใจแล้วเขาก็กดดูอยู่เรื่อย <laughs> ก็คือว่าเจ้าของคำพูดว่าปลูกไผ่ซางหม่นแต่ไม่หม่นซะงั้น อันนี้
อันนี้เห็นไหมว่าเป็นนวลค่ะซางนวล
ปลูกไผ่ซางหม่นแต่ไม่หม่นซะงั้นเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องราวไอ้คำว่านี้มันมายังไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือเราสั่งเมล็ดมาใช่ไหมคะเขาบอกว่าซางหม่น
เมล็ด
ค่ะเมล็ดซางหม่นแล้วก็เอามาเพาะ แล้วทุกคนเขาก็งงกันบอกว่าเอ้ยเพาะได้เหรอเมล็ดไผ่เพาะได้ค่ะแล้วก็เอามาปลูกพอปลูกเสร็จก็เป็นอย่างที่ว่านี่แหละค่ะเป็นซางหม่นบ้างซางไม่เป็นซางหม่นค่ะซางหม่นนี่คือไปซื้อพันธุ์มาต่างหากกลายเป็นซางนวลบ้างไผ่อะไรบ้างก็ไม่รู้
สั่งนี้แหละสั่งนี้แหละ ขอสรุปว่าที่เราปลูกจากเมล็ดคือหน้าตาตรงไหน
ที่ค่ะนี่แหละค่ะหน้าตา
กอนี้กอที่หนึ่งมันมีหลายกอใช่ไหม
ใช่นี่แหละค่ะนั่นแหละค่ะ
ประมาณกี่กอโดยประมาณถึงพันไหม
โอ้โห อยู่ในนี้สงสัยจะเป็นพันค่ะ
โอ้เป็นพันต้นไม่ใช่พันเป็นพันกอ
พันต้น ใช่ค่ะพันกอนี่ก็ใช่
เป็นพันกอเนี่ยใช่ทั้งหมดเลย
ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ
อันแบบนี้
เป็นเมล็ด
อันนี้แบบนี้คือแบบที่เขาแต่งแล้วอย่างนี้นะ
ค่ะ
กับอันนี้ไม่แต่งนี่อย่างนี้นะนี่
ค่ะอันนี้ยังไม่แต่ง
ยังไม่แต่งคือออกมาใหม่ๆของปีนี้เองนะ
ใช่ค่ะ
โดยประมาณ 3-4 ปี 4 ปีเนาะ
ค่ะ
แล้วที่ได้มาเนี่ยมันเป็นเม็ดโตขนาดไหนฝอยขนาดไหน
เม็ดเล็กๆเหมือนกับเล็กกว่าเมล็ดข้าวสาร
อ๋อ
คือเอามาเพาะเองปลูกมาเพาะแล้วก็
ก็นึกว่าได้ดีแล้วล่ะพวกง่ายนึกว่าได้ดีแล้วล่ะแต่มาดูถึงวันนี้นี่ก็หน้าตาคือตอนนี้เรารู้แล้วเนาะว่ามันไม่ใช่ซางหม่นใช่หรือไม่
ค่ะ มันไม่ใช่ซางหม่น
ไม่ใช่ซางหม่นนะนี่หน้าตา
ค่ะเป็นซางนวล
เป็นซางนวลหรือบางคนเรียกซางป่าก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะซางป่า
อันนี้ขออนุญาตตัดนะครับ
ค่ะเรียบร้อยเลยค่ะเดี๋ยวเขาก็จะมาแต่ง
นี่นะเราขออนุญาตตัดอย่างนี้นะก็มีการตัดแต่งบ้างนะครับทีนี้การเติบโตของซางนวลหรือซางป่าเนี่ย
ค่ะ
มันเทียบกับอันนี้นี่คือของแท้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ของแท้
เราจะเทียบกันเลย
ซางหม่น ค่ะ อันนั้นซางหม่น
ดี นี่คุณพอดีได้เห็นเลยเทียบกันเลยเพราะหลายท่านเนี่ยไม่รู้นี่
เทียบค่ะ นี่
กอซางหม่นแท้ๆกับกอซางป่าหรือซางนวลในสภาพปลูกที่เดียวกันให้เห็นชัดๆเลยครับอันนี้เป็นยังไง อันนี้คือรู้รู้ลี้รู้ไปรู้มารู้มารู้ไปแล้วถ้าเกิดยังไม่แต่งนี่นะเขาเรียกแขนงเยอะมาก
ค่ะค่ะ เยอะมากค่ะค่ะ
แขนงเนาะแต่อันนี้มันตรง
ตรง
แล้วไม่ค่อยมีแขนงแทบจะไม่ได้แต่งแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ค่ะ ค่ะ
แทบไม่ได้แต่งเลย
แทบไม่ได้แต่ง
หน้าตาเขาจะแบบนี้อีกอย่างหนึ่งการเจริญเติบโตอันนี้มาจากกิ่งตอนหรือเง่าครับ
อันนี้มาจากกิ่งตอไอ้ที่แปลมาจากลุงกลม
อ๋อเป็นกิ่งตอนเป็นเง่านะ
กิ่งตอนค่ะเป็นเง่าแต่อันนี้คือเป็นเมล็ด
เป็นเง่ามีกิ่งตอนแต่อันนี้มาจากเม็ด
มาจากเมล็ด
ระยะปลูกเวลาปลูกใกล้เคียงกัน อันนี้จะโตเร็วกว่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวที่มาจากเง่าหรือว่าเมล็ดตัวจากกิ่งตอนแล้วแต่อันนี้มาจากเมล็ดฝอยๆแล้วก็ที่เจอปัญหาอยู่เรื่อยก็คือมันไม่ตรง
จากเง่า ค่ะ
มันอูดอินนะครับ
ค่ะ
และทีนี้ลองไปดูกอที่สวยๆที่ของไอ้ตัวสังนวลนี้หน้าตาเป็นยังไงหรือมันก็แบบนี้แหละ
ซางนวล ก็มันก็มีบางกอนะคะที่สวย
เลย
ค่ะ
อ่ะไปเดินดูกัน
บางกอก็สวยลองเดิน
โดยประมาณพื้นที่ตรงนี้นะครับ ปนัดกี่ไร่โดยประมาณ
17 ไร่ค่ะ
17 ไร่ลงเต็มเลย
เต็มค่ะ
โอ้โหระยะที่เราลงส่วนใหญ่4x4 ไหมหรือเกิน
นี่แหละค่ะ
ฮะ
นี่แหละค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
ถ้าประมาณนี้ก็ประมาณ2 เมตรเองเนี่ยดูประมาณนั้นนี่นะ
2 เมตรกว่า
2 เมตรกว่า3 เมตรเนี่ย2
ค่ะ
เมตรกว่า3 เมตรนะก็ลงไปเต็มแล้ว4 ปีเต็ม
ค่ะไปดูทางนู้นสิคะหลายพัน
4 ปีเต็ม เราเคยมาดูแล้วหลายๆสายพันธุ์ไม่ใช่พันธุ์ไอ้ตัวนี้อย่างเดียว
หลายสายพันธุ์ ใช่คล้ายๆว่า
ไปดูตัวอื่น
เมล็ดอะเรามาปลูกมันสามารถกลายพันธุ์ได้ที่เรามาเพาะ
นี่คือมาเพาะแล้วจะกลายเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นซางป่าทีนี้ไอ้เหลืองๆนี่เรียกอะไร
ไอ้เหลืองๆนี่ก็เหมือนกันนะคะ
เรียกชื่อ
อันนี้ก็ซื้อตอเล็กๆไม่ได้จำค่ะเห็นมันสวยก็เอามาปลูก
อันนี้ถ้างั้นถ้าไม่รู้ไอ้ขอลุงกรมขออนุญาต แนะนำเนาะอันนี้เราจะเรียกไผ่เหลือง
ค่ะ ค่ะ
นะ
เห็นแล้วมันสวยสีมันสวย
ลำสวยครับตัวนี้นะตัวนี้ไผ่เหลืองนี่ไงนี่ไงคุณมาดูเลยที่เราบอกว่าน้ำท่วมไม่ตายมันเป็นไผ่ตระกูลเดียวกันกับตัวไผ่
ค่ะ
กำยานแต่ว่าอันนี้ได้เหลือง ไอตัวกำยานเผื่อเราไปประกอบเนาะอันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทนน้ำท่วมได้ดีนะครับเด็บสวนเราก็มีแต่ว่าตอนนี้ใช้แมคโครตีออกไปแล้วนี่หนอก็กินได้แล้วลำก็ใช้ได้
ได้ ได้
โอ้นี่สังมุนเขานี่นะนี่ถ้าเทียบอย่างนี้ก็คือ4 ปีอะที
ค่ะ
กอนี้ประมาณ4 ปีนะครับ อ้าวนี่ถ้าเกิดสมมติว่าใครสนใจที่จะซื้อลำ เราก็สามารถเล็มได้บ้างแล้ว แต่ว่ามันยังไม่สวยมากเท่าที่ควร
ได้ค่ะใช่เลย ใช่ค่ะ
เล็มถ้าคือเล็มหมายความว่าตัดได้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นซางนวลเหมือนกันก็ตรงหมายความว่า แต่ว่ามันก็
บางกอก็ทรงสวยบางกอก็ทรงไม่สวย
ทรงสวยนี่ดูหนอหน้าตา
เนี่ยค่ะไอ้ถ้าตรงเนี้ยทรงสวยนวล
นี่คือนี่ถ้าไม่ได้แต่งมันจะหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้เลย
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะใช่ค่ะ เนี่ยค่ะถ้าเผื่อว่าไอ้นี่พอสวยหน่อย
แล้วอันนู้นเป็นไผ่ยักษ์มั้งนี่
ไผ่ยักษ์อยู่ทางนู้นค่ะ อันนู้น
ทางนวลเหมือนเดิมแหละ
บง
ฮะ
บง
ไปดูกันหน่อย เดิน ชมกันเราคนมาเที่ยวแต่ขอพาคนสวนเดินชมหน่อย
ไผ่บง ตัวเองเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เข้าสวนให้แต่ลูกชาย
อ๋อ
เพราะว่าตัวเองตาไม่ค่อยจะดี
อันนี้น่าจะเป็นไผ่หลอดนะนี่
ไอ้นี่ไผ่หลอด
เฮ้ยมาดูคุณ นี่มาดูอยากเห็นเหมือนกันครับไผ่หลอดนี่กี่ปี4 ปีแล้วสิ
ก็เอามารุ่นเดียวกันนั่นแหละค่ะ
นี่ไผ่หลอดสภาพ 4 ปีสวยมากคุณแล้วก็นี่คือความเขาเรียกว่าแสงน้อยนะเขาโตนี่โตประมาณหลอดดูดไอ
ไผ่หลอด ค่ะ
เหมือนกับหลอดชาไข่มุกได้ไหม ประมาณเนาะ
ไผ่หลอด
2 กอ 3 กอเหมือนกันในนู่นกอหนึ่ง
อันนี้ไผ่บงไงคะเนี่ย
นี่เหรอ
ค่ะที่เอามาจากคุณนั่นแหละ
อ๋อบงใหญ่บงนี้ตัวนี้บงใหญ่อ๋ออยู่นี่อ๋อบงใหญ่บงใหญ่นี่ไผ่บงใหญ่ คล้ายๆไผ่หกอะไร
ไผ่บง
ไผ่บงใหญ่นี่อยู่นี่โอ้โหจะทั้งหมดนี่เทียบกันแล้วทั้งหมดมันชนะเลยความสวยพูดตรงๆจำนวนลำเยอะแล้วความสวยเขาดูแกร่งอันนี้มีการจัดการดูแลอะไรอย่างมั่งเนี่ยครับ
ยังค่ะไม่ได้ก็ปล่อยธรรมชาติ
ไอ้ที่หายไปนี่คือเราแต่งเองหรือว่ามีคนมาช่วย
อันนี้เหรอคะก็มาตัดไปกินบ้างนิดหน่อย
อ๋อโอเคโอเค
แล้วทีนี้เราก็รู้ไผ่อยู่แล้วว่าถ้าเราแต่งหน่อหน่อเขาก็จะออกดีถ้าเราไม่แต่งหน่อหน่อมันก็จะไม่ออก
อ๋อนี่นะครับนี่ก็เป็นคาดว่าซางมนโดยประมาณน่าจะถึงพันนะ
พันค่ะ
พันเป็นพันอะไรนะ
ค่ะเป็นพันค่ะ
ก่อนมาลงอันนี้เราเคยถามทิ้งถามใหม่ทีเดิมทำอะไรอยู่
ปลูกสวนยางค่ะปลูกยาง
อ๋อนี่ต่อยางเราเอายางออก
ค่ะ ใช่ค่ะพอเอายางออกก็ปลูกไผ่เลย
อ๋ออันนี้ถามตรงๆมีใครมาแวะเวียนหมายความว่าเอ๊ป้าจะขายไหมขอซื้อลำอะไรหรือยังเลย
ยังค่ะแล้วเราก็ไม่ได้ซีเรียสด้วย
อ๋อเพราะว่ามันก็เอาไว้ให้ร่มรื่น
คือพูดง่ายว่าดีกว่าให้มันรกหญ้า
ดีกว่าให้รกหญ้าแต่ผมว่า
เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
เริ่มต้นเนี่ยทำไมคิดยังไงพอเอายางออกทำไมถึงมาคิดปลูกไผ่ทำไมไม่ปลูกมันสำปะหลังไหม
โดน ค นที่กรีดยาง โกงเรา
เลย
ไปขายสองบิน
คือเขาไม่
แล้ว ไม่ซื่อสัตย์กับเรา
อ๋อก็เลยเบื่อแล้ว
เบื่อละ
ไม่อยากจะเพราะว่าถ้าเกิด
แล้วทีนี้นั่งอยู่หน้าบ้านค่ะ เห็นรถขนไม้ไผ่ออกไปเต็มคันรถเลย6 ล้อเต็มเลยค่ะ เฮ้ยปลูกไผ่นี่เหรอวะ
อ๋อก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาส
ก็เลยตัดสินใจเอายางออกแล้วก็ปลูกไผ่เลย
นั่นก็คือเมื่อ4 ปี 5 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ประมาณ5หรือไหม
ประมาณนั้นแหละค่ะแล้วก็พอปลูก
4-5 ปีที่แล้ว
พอเราเริ่มปลูกใช่ไหมคะเราก็เลยแบบ ในเมื่อปลูกก็ปลูกให้มันเต็มไปเลยเพราะว่าไง
17 ไร่
17 ไร่แล้วเราคิดว่าเฮ้ยรกพวกนี้ดีกว่า
ดีกว่าลกหญ้า
ดีกว่ารกหญ้าปลูกทิ้งๆไว้เราไม่ได้ซีเรียสกับการที่เฮ้ยเราจะขายได้หรือขายไม่ได้
คือขายว่ามีอาชีพหลักรอกินเงินจากเขา
ใช่ใช่ค่ะ
ได้ก็เอาแต่ไม่ได้นี่ไม่ใช่ว่าฉันอดตายแน่นอน
ใช่ ไม่
อ๋อเป็นแบบนี้นะ แบบนี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็นตัวอย่างนะนี่โอ้ โหแต่ว่าแม่ชอบใจซางหม่นเลยมันสวยจริงๆเวลามันมาอยู่แล้วนี่นะเห็นปั๊บนี่รู้เลย
แต่มันดีอย่างหนึ่งนะคะก็คิดว่าอีกประมาณเคลียร์อะไรให้เสร็จประมาณอีก2 ปีข้างหน้าจะทำระบบน้ำให้
อ๋ออีก2 ปีนี่จะลงระบบน้ำแล้ว
ค่ะ จะลงระบบน้ำถ้าเราทำระบบ
ก็น่าจะโตเร็วนะ
น้ำเนี่ยสามารถว่าเราจะทำหน่อออกมาขายได้ตลอดปีพวกนี้ถ้าได้น้ำออกหน่อทั้งปีนะคะ
นี่ข้อดีของเขานะ
ค่ะ ถ้าตอนนั้นมีคนมาขอปลูกผัก
เหรอ
เราก็ให้ปลูกเฮ้ยรู้สึกเขาออกหน่อดีอ่ะ ไม่ใช่เป็นฤดูแต่มีน้ำให้เขาเขาก็ออก
ออกหน่อตลอด โหลำสวยๆทั้งนั้นเลยลำตอนนี้นะเอาวิเคราะห์ลำก่อน ลำอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3 นิ้ว3 นิ้วกว่าๆก็มีแล้วแต่ว่า2 นิ้วกว่าๆเยอะ
ค่ะ
ดูลำนวลๆเนี่ยนะผมมาดูแล้วเนี่ยไซส์เนี้ยก็ประมาณ3 นิ้วแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหวังขายลำนะไอ้ไซส์เนี้ยกว่ามันจะแข็งแรงก็อีกสัก2 ปีข้างหน้า3 ปีข้างหน้าเนี่ยก็จะเหมาะในการขายลำ เหมาะนะหมายความว่าเหมาะในการขายลำเราคิดแท
ค่ะ ค่ะ
นเจ้าของเขาอะนะ
ค่ะ
ถ้าไซส์นี้หวังจะขายเนี่ยก็มาอีก 2-3 ปีข้างหน้าก็จะสามารถตัดได้สวยๆเลยเนี่ย นี่ไซส์นี้
ปีนี้ก็จะเริ่มตัดปลายปีนี้ก็จะเริ่มตัดพวกนี้ออก
ไอ้พวกของที่มันแต่งอะนะ
เพื่อแต่ง ค่ะไม่อะพวกนี้ค่ะพวกนี้ให้มันห่างหน่อย
พวกของที่ยัง
คือว่าปีหน้ามันจะได้ออกหน่อดี
สวยๆนี่ดูสวยๆกองสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ ดูโอ้โหดูมือลุงสรุปแล้วทุกๆพันนี่เห็นแล้วนะซางหม่นโตดีสุดเลยครับนี่
ค่ะ
<laughs> ดูดิสวยเลยนี่ แม่สวยมากคิดว่าจะเอาไอ้ซางป่าหรือว่าซางนวลออกไหมหรือว่าเอาไว้งี้แหละ
ก็ถ้าความลึกๆก็คือจะเอาไว้อย่างเงี้ยเพราะว่าไงเดี๋ยวเวลานั้นเราให้น้ำแล้วมันจะมีหน่อตัดหน่อขาย
ก็ กินหน่อมันแทน
ค่ะ
กินหน่อมันแทนนะ
คือกินหน่อมันแทน
โอเคก็คือแทนที่เราจะทิ้งเราก็เอาตรงนี้ได้นะ
ค่ะ
โอเคโอ้โหดูหน่อเขาสิ สวยๆเลยนี่เห็นไหม แม่ น้ำสวยเลย นี่
นี่สูงละ
นี่ดูหน่อนี้คุณมาดู โอ้โหงามจริงๆแม่ ก็สวยแล้วครับเนี่ยถ้าเป็นซางหม่นนี่นะพร้อมแล้วเนี่ยแต่จะเอาสวยจริงๆก็อีก2 ปีข้างหน้าจะขายลำได้สบายเลย
ค่ะ
ไปดูฝั่งนี้ดูสิสวยมากเลยใหญ่ๆนั่นเลย
นี่ค่ะลำสวยๆทั้ง้นั้น
โอ ลำโตๆทั้งนี้เลย ลำโตมากเลย
เห็นไหมคะเขาไผ่สูงแล้วหญ้ามันก็ไม่มี
ไม่มีหญ้านี่คือดีอย่างนะครับหญ้าไม่มีแล้วจากเดิมเคยบอกว่าเฉพาะค่าหญ้านี่ปีๆหลายสตังค์นะ
หญ้า ใช่ใช่
สมัยก่อนเคยบอกว่าปีนึงเป็นหลักหมื่นนะที่จะต้องจ่าย
เป็นหมื่น
โอ้โหสวยจริงๆ4 นิ้วอย่างเงี้ยนี่ดูลำโตๆเลยแต่มันยังอ่อนอยู่ไง เดี๋ยวต่อไปนี่ดูดิสวยเลยครับ บอกเบอร์หน่อยว่าเผื่อใครจะสนใจไผ่หรือคนสนใจอยากขอมาแวกนี้
ได้ค่ะ
เบอร์ป้าเอา
0810023498
ป้านัทนะ ป้านัทคนงามนะ
ทำเลตรงนี้ตรงไหนล่ะป้าเออ
เก็บไว้ ทำเลตรงนี้ทำเลอะไร
ไอ สี่แยกโรงพยาบาลทางเข้าบ้านคลองสารพา
เข้ามานะจะแถววังน้ำเย็นนะพูดง่ายๆนะไม่ไกลกับ โรงพยาบาลวังน้ำเย็นตรงข้ามดีกว่าเอาง่ายๆตรงข้ามโรงพยาบาลเลย มันจะมีทางเข้ามานะครับ
ใช่ แยกเข้ามาแยกซ้ายไปยูเทิร์นแล้วก็แยกซ้ายกลับเข้ามา
แต่ยังไงก็ติดต่อกับป้านัทอยู่บ้างไม่อยู่บ้างถ้าเกิดอยากจะมาชมหรืออยากจะมาซื้อขายอะไรยังไงนัดล่วงหน้าเพราะบางทีป้าอยู่บ้างไม่อยู่บ้าง
ใช่ค่ะ
นะขอบพระคุณนะครับแม่ได้มาเยี่ยมชมสวนป้านัทอีกรอบหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ